่ันสาธารณพุฒิบริจัดกันหลายตอนนี้ก็เป็นตอนที่หกเขาเล่นที่เล่นที่สิบเก้าก็ขอนําเรื่องราวของการสร้างพระพุทธินราชมาเล่าสงขัญเปลาในเมื่อโยมทั้งสามขึ้นไปแล้วแต่โยมจีนแกเอาขันกระท้องข้าวกระพันรองเงิยี่สิบาทให้ไว้ด้วยเมื่อกลับขึ้นไปแล้วก็ปรากฏว่าแกมือมือเปล่าถือไป มีมือเปล่าขึ้นไปไม่มีอะไรถือโยมสามคนก็ถามว่าขันไปไหนล่ะแล้วยมจริงทั้งกันบอกว่าลำนั้นเขาก็สร้างเหมือนกันเขาจะสร้างพระพุทธ,ธินราชถถ้าตั้งสามคนก็ถามว่าเมืตอนเย็นเมื่อไปถามทำไมจะบอกไม่สร้างเขาบอกไม่รู้ฉันคุยไปคุยมาท่านก็นบอกท่กนกาทนจะสร้างพุทธินรัชแต่ไม่บอกเวลา ตอนเช้าโยมก็จังสามคนก็นําของลงมาอีกว่าทําไมเมื่อวานท่านยังมดเท็จท่านจะสร้างทําไมยังบอกว่าไม่สร้างเลยบอกโยมอาตมาในความจริงไม่ตั้งใจจะสร้างคิดว่าจะสร้างเหมอนกันต้องอีกสามปีเวลานี้กาลังสร้างหอสดมันอยู่แก่แกบ,บอกว่าสามปีก็สามปีนี่สามปีก็ต้องบอกว่าสร้างเลยมอบถาดให้หราก็อมอบเงินให้ ไปไปมามาก็ปราขนคนในตลาดก็ขนของมาให้กันจนตั้งทั้งเต็มลาเรือในลาเรือถ้าไม่หมดก็ต้องไปเช่าเรือต่อเข้ามาอีลำหนึ่ง <c oughs> จอดอยู่ประมาณทักสามวันเห็นท่าไม่ไหวต้องเดินทางกลับวัดซื้อไม้ไม่ได้แล้วเวลาเดินทางออมากว่าจะออกคลองสองพี่น้องได้ก็ใช้เวลาทั้งสิบวัน ยังแวะฝั่งโน้นบ้างแวะฝั่งนี้บ้างแวะฝั่งโน้นบ้างแวะฝั่งนี้บ้าง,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 งมันนี่เมื่อมาคลายตลาดก็ต้องกลับมานอนตลาดกลับไปวันลุ่งขึ้นกว่าจะถึงที่เดิมก็ตอนเย็นต้องกลับมาที่เดิมใหม่เป็นนั้นว่าวีนั้นก็มีความจําเป็นจําใจต้องสร้างพระพุทธจินราชก็ได <c oughs> <c oughs> ้ไปบอกหลวงพ่อเล็กให้ทร,ราบว่าเล็กก็บ,บอกว่าเป็นการสมควร ก็ให้ในช่างชมทึ่งเป็นช่างเขาหลวงพ่อปานเองสร้างพระพุทธจินาราชไปหลอดที่วัดปรากฏตามข่าวบอกว่ามันในื่อวันเริ่มต้นเขาทําการบวงสวงบูชาครูก่อนเริ่มต้นทําพิธีปั้นฝนตกหนักแล้วก็พอปั้นรูปหุ่นเสร็จเอาดินทรายเข้าฝนตกหนักเข้าขี้พึ่งฝนตกหนัก ทำเรียบร้อยห่มห่อเสร็จฝนตกหนักเขาก็กำหนดให้แอรูปขี้พึ่งรูปหุ่นจากกรุงเทพมาก็นำเรือไปรับม <c oughs> ันำเรือไปรับปรากฏว่าวันนั้นเรือจะมากลับจะกลับมาถึงวัด <c oughs> เป็นเดือนเมษายนฝนแรงจัดฝนไม่ตกวันนานเห็นเาบะา้เขาจะไปเล่นแมวแมวหมากัน เป็นการขอฝนตามวิธีกรรมของคนโบราณเมื่อพระนตตางไปเจอเข้าถามว่าญาติโยมพี่น้องจะไปไหนกันเขาเลยบอกว่าจะไปเล่นมังแมวงหมาถามเล่นทําไมขอขอฝนเพาไม่ต้องล็อกลอยวัดอย่างแล้วกันวันนี้หุ่นมาพุทธีนาจะมาถึงฝนจะตกหนักก็พูดส่งเดชไปแบบนั้นเองความจริงไม่รู้ เขาถามว่าเรือจะมาถึงเมื่อไรก็บอกเรือจะมาถึงตอนเย็นประมาณใกล้ค่ำหรือค่ำแล้วแกก็กลับไปกลับไปบ้านตอนเย็นจะมากันเต็มวัดอยากจะมาดูฝนตกเมื่อฝนพุชิราชมาถึงเขาถามว่าฝนพุชิราชเข้ามาถึงแล้วฝนตกจริงไหมเก็เลยบอกว่าเท่าที่ฉันบอกพี่น้องญาติโยมไปในความจริงฉันไม่ทราบว่าฝนจะตกหรือไม่ตก ไอ้เมืเล่นาามางแมวบังหมาเนี่เล่นเท่าไรฝนมันก็ไม่ตกมันยังไม่ถึงเวลาจะตกเวลาจะตก,กมันไม่ใช่เดือนนี้เขาบอกว่าตั้งแต่ตอนเดิอนไอ้ามาจนั้งเวลานี้ไม่มีฝนเลยมันเคยมีฝนอยู่บ้างแล้วทุกปีก็รวมความว่าเขาก็อยู่รอฝนปกติจะราดก็นึกในใจว่าขอบารมีองค์ส็จพรภน่นสีสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าเรือหุ่นพุทธิราชมาจอดที่หน้าวัดทนิทคอยฝนตกหนักทันทีก็เป็นความจริงตามนั้นบรรดาท่านพุทธริษัททั้งหลายพอเรือเข้าเทียบท่าทุกคนก็เฮโลไปที่ท่าพอจอดสนิทฝนตกแบบชนิดมีแต่เม็ดไม่มีใบฝนแบบฝนเม็ดใหญ่หนักมากตกประมาณสองชั่วโมงคนทุกคนเปียกฝนไม่มีใครหนีฝน ไม่มีใครเข้าร่วมทุกคนดีใจมากยืนตากฝนกันเมื่อฝนหายก็ขอทุกคนช่วยกันยกขนพุทธินาเคเข้ามาเก็บทุกคนก็ดีใจมากพอถึงเวลาเมื่อถึงเวลาหล่อจริงๆบรรดาทจ้าพุทธบริษัทนั้นหลายเหตุอัศจรรย์เกิดขึ้นนั่นก็คือว่าเวลาจะจะเททองใกล้เวลาจะเททองก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเธอเป็นลูกจ้างเขา แล้วก็มีสตังซื้อทองคําหนักสองสลิงเป็นทองคําใส่ใส่คอแล้อีกสองเสลิงใส่ข้อมือเธอแกะทองคําไม่ทันใจดึงทองคําขาดเอามาถวายหล่อพุทธ,ธินราชคนอื่ยเห็นเข้ากาต่างคนต่างควักต่างคนต่างแกะกระเนแถววันนั้นได้ทองคําประมาณสาสบาท ก็เขาเทก็าวางไว้ขนน้าบอกใครจะถวายก็ตามทุกคนถวายระเคนแล้วถือไว้ก่อนเท่านี้เพื่อเป็นการป้องกันเขาจะหาว่าโกงทอมาถึงเวลาเขานาเบ้ามาว่าทุกคนที่จะถวายหลอดชิ้นดานถ้าเอาทองเํามาใส่เบ้าเขาก็ใส่กันเองแล้วช่างก็เทขณะที่ช่างเทบรรดาแต่พุทบริษัส่เขาไม่มีเลย พอช่างเทเสร็จฝนตกขนาดหนักน้ำไหลประมาณหนึ่งชั่วโมงช่างน้ำตาไหลน้ำตาช่างที่ไหลเนี่มันเฉลีใจไหลเสียใจช่างบอกว่าถ้าลักษณะแบบนี้พระต้องเสียผมจะไม่ไม่ยอมทุกผลที่นี่จะทุกผลที่กรุงเทพเมื่อถึงเวลาตอนเย็นคนกลับบ้านไปหมดไม่มีใครก็เลยบอกช่างเอางี้ก็แลวกันทุกที่นี่แหละ ล้วไปแต่งที่กรุงเทพช่างบอกทุบไม่ได้ครับอายเขาเพราะว่าเวลานี้ไม่มีใครขึ้นไปที่หน้ากุติิถ้าปิดประตูใช่เมื่อทุกคุนออกคราวนี้ช่างน้าตาไหลอีกปปลกดีมากเกือบจะไม่ต้องแต่งเลยช่างบอกว่าผมทํามันมากแล้วนะครับถ้าฝนตกอย่างนี้แล้วก็ท้องไม่ทันจะเย็นเป็นเสียต้องซ่อมนขนาดหนักท่านี่เป็นเหตุอัศจรรย์ หลังจากนั่นช่างก็ให้นำพระพุทธรูปไปส่งที่กรุงเทพขณะที่นำไปส่งก็ฝนตกเทงเทวกับฝนตกหนักอีกเอก็แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วปิดทองเรียบร้อยก็นําำกลับขึ้นมาวัดก็บอกกับชาวบ้านบอกวันนั้นวันนี้พระพุทธเจ้าจะมาถึงวัดชาวบ้านก็นมารอกันเตรียมวัดถามฝนตกไหม ก็เลยบอกว่าขอทุกคนขอท่านันแเรากันถ้าต้องการในฝนตกทุกคนก็ไปกราบพระพุทธรูปกราบพระพุทธปานว่าพระพุทธจินรัตเมื่อมาถึงแล้วขอให้ฝนตกหนักพอเรือเทียบท่าก็ตามเดิมบรรดาท่านพุทธษาสนาฝนตกหนักหลังจากนั้นก็จุดธูปขอท่านไว้ว่าถึงเวลาห้าโมงเย็นขอให้ฝนตกน,น้อยพอที่ข้าวจะทรงตัวฝนก็ตกทุกวัน ต่อมาก็ไปจะต้องไปสร้างโบสถ์ที่วัดท่าเรืออำเภอตำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีชาวบ้านที่นั่นเขาขอร้องให้มาให้ให้ไปขอร้องให้ไปสร้างแต่วัดอยู่ในลึกกลางทุ่งออกไปมีคลองลำคลองเล็กๆเ,เขาบอกว่าถ้าไปแล้วก็เอาฝนไปด้วยนะี่เขารับพาที่นั่นแรงมากก็เลยบอกว่าฉันไม่ใช่เจวดาเจ้าของฝน ไม่สามารถจะนําผลมาได้เขาบอกยังไงไงก็เอาไปด้วยกันแล้วกันครับก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นฉันจะเาพระพุทธจินราชไปด้วยแต่ว่าท่านจะให้ฝนตกหรือไม่ตกก็เป็นเรื่องของท่านคราวนี้ก็เป็นหน้าสัจจันร์ไปเดือนเมษายนนำพระพุทธินราชออกไปปรากฏแดดจัดจ้าแต่ว่าที่เรือพระพุทธินาราชปรากฏมีเงาหเหม,มือนเมฆบังแสงอาทิตย์ ล่มตลอดเวลาไปเงียบเงียบไม่มีเครื่องขยายเสียงและคนก็เรียกทําบุญกันทั้งสองฝากฝั่งกว่าจะไปถึงดำเนินสะดวได้ใช้เวลาหนึ่งเดือนเสร็จเสร็จก็ได้เงินไปเวลานั้นประมาณทั้งห้าหมื่นเศษเวลานั้นไม่ใช่เล็กน้อยบยก็บกที่ห้าหมื่นก็ใช้กันแบบสบ,บายๆเศร้าเสร็จแล้ว พันเมื่อไปถึงแล้วจวนจะถึงเข้าเข้าปากคลองเล็กๆก,ก็จุดทูปขอ,ขอพรท่านบอกว่าถ้าจะกุา้ายฝนตกเวลาเข้าเรือเข้าเบงเข้าคลองเล็กให้ฝนตกแปลกๆเม็ดใหญ่ๆห่างๆพอถึงที่นั่งเรียบร้อยแล้วคอยฝนตกตัอสองชั่วโมงตกหนักพอเรือเบงเข้าคลองฝนก็ตกแปะแปะแปะเรื่อยไป เ้าครองไปประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถึงวัดพอขึ้นไปนั่งเรียบร้อยเขานําพุทธินาฏไปตั้งที่หอสวดมนต์เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วพอตั้งเสร็จเขาไม่มีบรรดาท่านพุทธบริษัทฝนตกหนักจริงๆสองชั่วโมงประเภทไม่มีลมเลยเนียกว่ามีแต่เม็ดไม่มีใบกันแล้วต่อมาก็มีคนคนหนึ่งบอกว่าท่านขาเจ้าค่ะ ดินมันโศกมากมันแรงมันนานฝนตกเท่านี้อย่าไม่พอถ้าตกอีกเท่านี้จะดีมากดินจะชุ่มชื้นจะทํานาได้ดีอาตมาก็ปากพล่อยว่าเอานี้ก็แล้วกันวันนี้ตีสองตรงฝนจะตกใหม่อีกประมาณสองชั่วโมงพอพูดไปแล้วก็ตกใจว่ามันพูดไปยังไงอันนี้คนที่เข้ามาคุยด้วยเขาก็ไม่ยอมกลับ ทุกคนก็นั่งมองดูนาฬิกาเมื่อเวลาใกล้ที่สองไปทุกคนบอกว่าเวลานี้ดาวเต็มฟ้าครับอีกห้านาทนีดาวเต็มฟ้าจะตีสองพญโตเลยครับก็เลยบอกก็ไม่แน่ใจเหมือนกันทั้งเขาถามไม่แน่ใจทำไมยังพูดกับบอกปากปัญญาจะพ้ดก็พูดเขามันไปรับรองอะไรไม่ได้ก็เป็นอันว่า ถึงเวลาพอถึงเวลาตีสองเป้งพอดีฝนลงพรวดลงหนักประมาณสองชั่วโมงก็เป็นว่าเงินทั้งหมดที่ได้ไว้ก็มอบไว้ให้กับวัดนั้นก็ทายกเขาะเะ้าว่าจะว่าแท่งดีถ้าก็ทําการก่อสร้างกันทั้งสองอย่างในบรรดาทรรมปริษัทถือว่าเป็นเหตุอัศจรรย์หลังจากนั้นก็กลับมาวัด มาอยู่ที่วัดก็ทางวัดก็ไม่เคยจะทาอะไรการจะสร้างอะไรก็เป็นไปในความขัดข้องตอนนี้เพราะว่าทายกเขาถือว่าเขาเป็นผู้ใหญ่กว่าสาหรับงานวัดหลังจากนั้นมางานวัดเคยได้กาไรได้กาไรสองร้อยบาทเพราะจัดงานวัดปีแรกน้ําท่วมวัดหนักเหลือที่พอเดินได้สองแห่งคือสลาก,กับพระลานพระโบส์ แล้วก็ทําการเลี้ยงอาหารด้วยเขาบอกว่าเลี้ยงอาหารถ้ายกกเขาบอกเขาไม่เอาด้วยแล้วบนรลัยแน่แล้วเลยบอกว่าจะขาดทุนเรื่ออะไรไม่เป็นไรฉันขอรับรองเองปีนั้นได้กําไรเก้าพันบาททาั้งทั้งที่กูเตียวแลคขายชามละห้าสตังค์ลงที่ปีหนึ่งมีกําไรสองหมืนบาท โดยปีหนึ่งมีกำไรสามหมื่นบาทในที่สุดมีกำไรทั้งหกหมื่นบาท <c oughs> นี่เป็นนาพุทธ,ธานุภาพธรรมานุภาพสังเขนุภา,าพแล้วก่อนที่จะเข้าถึงงานวัดก็ต้องทำพิธีบวงสรวงก่อนทำพิธีกรมรมพนพ่อปานแต่สิ่งที่มาสจัย์คือใกล้งานวัดจะต้องมีพระรมสา,ารีธ,ธ,ธาตุลอยออกมาจากเจดีย์สามองดวงประมาณ ทักสองสามเท่าของ,ของบาทพระแสงนวลนเขียวน้อยๆยหอ,อ่อนอ่อนเห็นขาวมากสว่างจ้าอยู่ไกลๆก็เห็นไหลมือวนไปรอบบริเวณวัดแล้วกลับมาจับที่ปลายมาดพ่อปานแล้วก็มาเกาะอยู่ที่ศรีรษะหลวงพ่อปานแล้วย้อนขึ้นไปเกาะยอดเจดีย์แล้วย้อนละเล้กก็หายเข้าไปในเจดีย์ คนมาในงานมากจึงได้มีกำไรนับเป็นหมื่นทั้งๆที่ตั้งโรงโครัวเลี้ยงโรงครัวไดตั้งเลี้ยงกันทั้งกลางวันกลางคืนทั้งโรงครัวและโรงน้าแข็งกินอาหารก็ฟรีกินน้ำแข็งกาแฟก็ฟรีแต่นคนที่ทําบุญก็หนานแน่นจริงๆเราลงรับรองแขกตั้งแต่บ่ายสองโมงเริ่มงานจะไปนอนได้เอาจริงๆก็ประมาณตีสามตีสี่ ที่สามที่สี่ต้องตื่นคนมาทำบุญอีกทำบุญกันทั้งวันทั้งคืนแต่การทำอย่างนั้นก็เป็นที่ไม่ชอบใจของทายกเ<ม>พราะอะไรเ<ม>พราะทายกขอเงินไปเก็บบอกเงินนี้ไม่ต้องเก็บเอาฝากธนาคารอมสินเรามาทำบัญชีร่วมเซ็นชีอกันไว้ถ้าฉันจะถอนมาโยงก็เซ็นชื่อถอนด้วยร่วมกัน การรับการจ่ายร่วมกันมีบัญชีการคนละเล่มต่างคนต่างเสียนรับรองในบัญชีซึ่งกันและกันเขาก็ยอมรับถ้าถึงงั้นก็ไม่เป็นที่ชอบใจเป็นน้ำว่าทาย,ยกก็ประกาศตนเป็นศัตรู <c oughs> ก็ปล่อยเนิ่งเฉยก็ไว้ต่อมาการก่อ,กอกกรสร้างก็ทำภายนอกเรื่อยๆมาเมื่อปีพศ2500ปีนั้นป่วยหนัก ต้องเข้ากรมแพทย์ฐานเรือหลานชายเป็นเป็นพยาบาลอยู่ที่นั่นแล้วก็มีหลายๆคนรู้จักกันก็เลยเข้าไปกรมแพทย์ฐารเรือพอเข้าไปเวลานั้นหมอประกอบเป็นผู้อำนวยการท่านมาจับจับดูท่านก็บอกมาที่ท,ที่ตามมาก็ไปอยู่ที่ห้องห้องหนึ่งไปถึงห้องท่านบอกนอนที่นี่แหละ เลยบอกว่าที่มาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะมานอนโรงพยาบาลตั้งใจให้หมอตรวจแล่ให้กินยาพยาให้กินแล้วจะกลับท่านก็เลยบอกว่าที่นี่โรงพยาบาลนะครับไม่ใช่ที่วัดโรงพยาบาลหมอต้องเป็นใหญ่ไม่ใช่พระเป็นใหญ่พระจะใหญ่ได้เฉพาะในวัดโรงพยาบาลหมอต้องใหญ่ท่านต้องนอนข้างที่นี่อาการของท่านไม่น้อยอา,าอาการมากแต่ท่านเป็นคนอดทน ไม่สนใจอาการป่วยไข้ไม่สบายก็เลยมีความจําเป็นต้องนอนถ้าเด็กไปด้วยทา่านบอกให้เด็กกลับมันนอนวันแรกวันดาท่านพุทธบริษัทก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นพอถึงเวลาวันที่สองเวลาประมาณทุ่มครึ่งมีอาการพิเศษเกิดขึ้นนั่นคือเสียดหน้าอกมันแน่งขึ้นมาแนงมาจนต้องหายใจไออกทำท่ายาตาย ก็ตัดสินใจน้ว่าตายก็ตายเถอะวะร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรามันก็เลยไม่ตายเนี่ยเล่าข้ามไปหน่อยอาการเป็นอย่างนี้อยู่สองวันพอวันที่สามก็ปรากฏว่าวันนี้ไม่ขอยาอีกก็ตั้งท่าจนถึงเวลาก็นั่งกรรมฐา,านพอนั่งกรรมฐา,านเสร็จแทนที่อาการปวดเสียบันจะมา ข้าเห็นท่านสามวดีพรหมท่านมาท่านบอกเวลานี้พระพุทธเจ้าเรียกเข้าไปให้ไปนมัสให้ไปเคารพท่านให้ไปหาท่านบอกถ้าอย่างนั้นท่านนำหน้าจะมาตามหลังท่านก็พาลงไปตั้งแต่โลกันรกขึ้นมาถึงเวจีมารทั้งขึ้นมาเรื่อยๆืเห็นนรกทุกขุมเรื่อยมาเรื่อยมาแดนเปดตแดนอสุรกายแดนสิทธสรารแดนคนแดนเทวดาแดนพรหมและพรหมทุกชั้นถึงถึงพรหมชั้นสิบหก ที่ผ่านไปนั้นท่านต้องการให้ชมว่าความจริงคนเราถ้าทําชั่วทานดีบายมันต้องตกมรรแบบที่เป็นเปรตแบบนี้เป็นสุรกายแบบนี้เป็นสติชันแบบนี้ถ้าทําดีเล็กน้อยก็เป็นคนบ้างปเ,เป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมพอถึงพรหมท่านบอกว่าผมมีหน้าที่พาท่านมาแค่นี้ <c oughs> ต่อจากนี้ไปไม่ใช่หน้าที่ของผมเป็นท่านต้องไปคนเดียวถามไปทางไหนอ่ะ ต่้งอาชี้ทายไปก็เห็นทางไม่โตนักเพราะย่างเท้าก้าวเข้าไปสู่ทางทางก็ใหญ่เพื่อเป็นแผ่นดินแผ่นดินหนึ่งแล้วเป็นแก้วผสมทองสวยสดงามมากเพราะออกจากเขตสามปฏิปรมู้สิว่าหมดแรงเหมือนกับคนที่เป็นไข้หนักไม่มีแรงเดินโผเพโผเพโผเพไปเดินต,ตรงไปก็ไปเจอวัดวัดหนึ่งมีกำแพงเป็นกำแพงแก้วผสมทอง หน้าบันสวยมากหน้าบันคล้ายคึงหน้าบันขวัตทา่าทรงที่หน้าโบสถ์แต่ก็สวยกว่าน,นี้มากวิจิตพิสานมาก <c oughs> เป็นประตูเข้าินเขก็ไปกระพบกุฏิสามหลังหลังหนึ่งเป็นหลังทึบคล้ายคกับวิหารแก้วอีกสองหลังก็เป็นหลังโปร่งคล้ายๆกับมณดปหน้าวิหารแก้วจากสองมณดป แลวก็ต่างกันนะไม่เหมือนกันจริงไม่ไม่เหมือนเพยงแจะปลูกคล้ายๆกันถ้าเดินไปรอบๆก็เจอสาปุกรณีมีน้ําใสมีแท่นแก้วมีต้นไม้แก้วเดินไปเดินมาก็หมดแรงมันน,งออนนอนที่หอระครังออนอนที่หอระคังมรรดดท่านพุทธริษัทก็ปรากฏหันหน้าไปทางทางทางทิศตะวันออกเห็นพระองค์หนึ่งท่านเดินเข้ามาทางทิศตะวันออก จำพอเห็นก็จำได้ทันทีว่าองค์นี้คือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ท่านเห็นน่ท่านเดินเข้ามาไม่ดึงเข้าทางมประตูคิดว่าท่านจะเข้ายังไงท่านจะผ่านกระแพงท่านอาจจะข้ามกระแพงมันก็ได้แต่ก็เป็นที่น่าอัศจรย์พอถึงกระแพงกระแพงมันขาดออกไปพอท่านเดินผ่านเข้ามากกระแพงเขาติดเข้ามาท่านมาถึงท่านก็มานั่งข้าง อตาตมาก็ลงจากที่บนบนบน,บน,บนพื้นกระหอระคังระคังทองคําเป็นทองคํารผสมแก้วสวยมากก็กราบท่านทศกบาตท่านกถามว่าในชีวิตนี้เธอคิดไม่ว่าจะมานิพพานเธอกลาวทูลตามความเนป็นจริงว่าไม่เคยคิดไปเจ้าค่ะท่านถ,ถามว่าทําไมก็ตอบเธอบอกว่าเขาบอกว่านิพพานศูนย์ ท่านถามว่าที่เธอนั่งอยู่ที่นี่เขาเรียกอะไรก็ตอบว่าไม่ทราบท่านถามว่าตั้งแต่ผมมาเทวดาลุกเทวดากาเทวดาทั้งหมดผมทั้งหมดเธอรู้จักไหมเขบอกว่าทา่านสาม,มด,ดีผมพาพา,พาผ่านมาแล้วทุกจุดถึงพรมท่านที่หกก็หมดกันท่านถามว่าที่นี่เขาเรียกอะไรไก็ตอบว่าไม่ทราบท่านก็ตอบว่าที่นี่เขาเรียกนิพพาน ล้วถามท่านบอกว่าเขาว่านิพานโสนไม่ใช่แต่ครับท่าน็เลยตอบว่าถ้านิพานโสนเธอจะนั่งได้ยังไงเธอไปอ่านหนังสือของคนที่เขาไม่รู้จักนิพานคําว่าโสนนิพานไม่มีไม่มนิพานไม่มีสรรพสสนอย่างเดียวมีสรรพสุขด้วย,ยนิพานานางประรงสรุขขังนั่นแปลว่านิพานเป็นสุขอย่างยิ่งคําว่านิพานนางประรงโสนอย่างนิพานจะทำบ้างอย่างยิ่งนั่นหมายความว่าโสนจากกิเลส ศูนย์นี่เขาแปลว่าว่างเขาว่างจากกิเลสว่างจากความชั่วทั้งหมดขอใอ้เธอยังมีความเข้าใจว่านิพานไม่มีสภาพศูนย์ก็ะยอนถามใหม่ว่าเธอคิดจะมานิพานไหมเขาบอกว่าไม่เคยคิดท่านถามว่าทําไมก็อบอกว่าวิปัสสนาญาณอ่อนการปฏิบัติวิปัสสนาญาณน้สเสลมีความอ่อนมากท่าบอกว่าจริง ท่านบอกเอาอยางนี้ก็แล้วกันชาตินี้เธอจะมานิพพานได้หรือไม่ได้ลองดูอย่างนี้ก็แล้วกันท่า,กานก็ในเม็ดไม้ขึ้นสามท่อนประมาณแค่สองหลังจากนั้นก็มีโอโทษไสามท่อนในเม็ดไม้ขึ้นมาสิบท่อนยาวประมาณแค่สอง็นไม้บางๆเป็นแบบไม้ไผ่ก็เรียกพระขึ้นมาเก้าองค์ก็จําได้พระองค์ที่สามคือพระพ่อปาน ทั้งกลางองท้าเห็นหน้าท่างกาย็ยิ้มยิ้มต่างองค์ต่างมาถึงแล้วก็นำมาตรการพระเจ้าเสร็จก็หยิบไมู้ปคนละอันละอันอันเหลืออีกหนึ่งอันพระเจ้าจะบอกว่าอันนี้เป็นของเธอเธอยกไม้อันนี้เธอบอกว่ายกไม่ไหวกำลังใจไม่พอท่านบอกว่านี่เป็นคําสั่งไม่ใช่คำขอร้องเธอต้องยกไม้นี้ในเมื่อเป็นคําสั่งก็มีความจําเป็นต้องทํา ตั้งท่ายักแย่ยักษยันง,งัดเต็มที่พอจับขึ้นมาปั๊บมันเบาเหมือนกระดาษที่ไม่มีความหมายเบามากคือมันเบาพอมันเบาจัดแล้วก็เดินเดินตามระาจะไปเดินเรื่อยประมาณทั้งสิบวาทท่เขได้กลับเ้าบอกวางไม้ซะก่อนแล้วก็กราบท่านท่าบอกว่าเธอสนใจสมถภาวนาม,มากเกินไปวิปัสสนาญาณน้อย โดยที่เธอคิดว่าเธอปรารถนาพุทธภูมิจะปรารถนาพุทธภูมินรือสาวกภูมิก็ตามวิวัศนาญาณต้งควบคู่กับสมถภาวน <c oughs> าจะต้องให้สมันเสมอกันนี่ประการหนึ่งเธอก็มีความจําเป็นต้องลาจากพุทธภูมิเขาเลยบอกว่าไม่ตัง้งใจจะลาถ้าบอกว่าเธอตัอง้งใจจะลาหรือไม่ตัง้งใจจะลาก็ตามถึงเวลานั้นมันต้องลา เคยไ้ถามนว่าจะลาเพื่ออะไรท่าบอกลาเพื่อช่วยกันถ้ายังปรารถนาพุทธภูมิอยู่อย่างนี้ก็จะสนใจเฉพาะฌานโลกีฌานโลกียังช่วยตัวเองไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าพลาดวันไหล่ก็ลงลงอบายภูมินั้น <c oughs> ดูตัวอย่างเทวทัตเทอจะต้องกลับไปเพื่อ ไปจปฏิบัติวิปัสสนาญาณให้ให้เขาให้เาใ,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 ให้เต็มขั้นในที่สุดก็ลาท่านกลับมาก็ฟื้นจากทื่นพื้นที่ก็รู้สึกเวลาผ่านไปใกล้สว่างตั้งแต่เวลาใกล้สองทุ่มใกล้สว่างพอตอนเช้าก็ปรากฏว่ามีคนมาเคาะประตูคือพยาบาล พยาบาลที่นั่นเป็นเจ้าพยาบาลเวลานั้นยังไม่มียังไม่มีพยาบาลผู้หญิงนี่แต่พยาบาลผู้ชายเขาก็มาก็าจัดสถานที่นำอาหารมาให้เรียบร้อยกินข้าวกินปลาเสร็จสําหรับตอนนี้บรรดาท่านนู้งานสัตว์อาตมาเล่าข้ามไปหน่อยหนึ่งตอนที่สองตอนตอน,ตอนต่อไปจะขอย้อนกลับ เป็นว่าเวลานั a, ciudad, ้นกําล really ังจิตใจมันมันมีความสุขมันมีความสุขสงัดจึ่เขาเรียกว่าสังขารเปขคายานนี่เวลาที่พูดทั้งนั้นนี้หมามันหอนน่ะไม่ทราบว่าเรื่องอะไรคงคงคงเข้าเครื่องย้เสียงเครื่องบันทึกเสียงเพราะห้องนี้ไม่คิดหมามันหอนจัดเมื่อกี้นี้ก็เป็นว่าจะโดิมิปัสนายาณคู่คู่คู่คกับค้คู่กับสมถภาวนา นี่การไปนิพผ่านแล้วครั้งหนึ่งบรรดาเทพบุตรสบายสัตว์ขั้นพรหมนี่เคยไปมาเป็นปกติที่หลังนึกนึกถึงนิพผ่านมาหลายปั๊บมันก็ถึงวันนั้นไปสถานที่อยู่จริงๆมีสามหลังก็เลือกหลังหนึ่งเป็นหลังที่สบายๆทาใจใเป็นสุขถึงเวลาถึงเวลา,าเช้ามืก็กลับจิตใจก็มีความเป็นสุข ไม่มีความห่วงใยในทรัพย์สินแม้แต่ร่างกายคิดว่าร่างกายถ้ามันตายเมืไรเราก็มีความสุขวันนั้นในขณะนั้นก็มีทายกสองคนไปหาแทนนี้แกจะไปเยี่ยมเกไปขอสมบัติของวัดเท่าที่มีอยู่ก็บอกว่านี่เวลานี้ฉันเนี่ยตายฉกน่าจะถามว่าฉันมีโรคอะไรก็าจ,จะมาขอสมบัติฉันให้ไม่ได้เป็นนาบรรดาธรรมพุทโธสัตว์ทั้งหลายในเมื่อให้เขาไม่ได้เขาก็โกรธเขาไม่ชอบใจเขาก็กลับ ในเวลานี้สัญญาณบอกเวลาบอกหมดแล้วข้อลาก่อนข้อความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลต้งมีตดบรัรดาท่านพุทธศาสน์นิระรนพ่ออ่านและพูกฟังและพูท่านสวัสดี